สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ kru juy อีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะคุณครูมีกิจกรรมมาชวนเด็กๆทำแน่นอนนะคะ กิจกรรมของ kru juy ก็คือกิจกรรมหนูทำได้ เด็กๆเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ งั้นเด็กๆก็น่าจะทราบว่ากิจกรรมที่หนูทำได้เนี่ยพอจะมีอะไรบ้าง เดาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เป็นกิจกรรมที่เริ่มจากจุดเล็กๆในการ สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง โดยการปฏิบัติ แล้วก็ทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองด้วยนะค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็คือไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำนะคะ แต่งตัวกินข้าว หรือล้างมือหรือเก็บของเล่นได้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้นะคะกิจกรรมเหล่านี้นะคะจะเป็นการช่วยให้ลูกเนี่ยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจให้กับตัวเองได้นะคะ เวลาที่เด็กๆไปโรงเรียน เด็กๆก็จะใช้ชีวิตในสังคมได้โดยไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครเลยนะคะ ส่วนต่อไปก็คือเป็นการสร้างสุขนิสัยที่ดีนะคะ ในการรักษาร่างกายแล้วก็ การรักษาของใช้ให้สะอาดสม่ำเสมอนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานสำคัญ ต่อสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ สม่ำเสมอนะคะ จะช่วยสร้างนาฬิกาที่ชีวิตที่ดีให้กับเด็กนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ การดูแลตนเองเป็นพื้นฐานเริ่มต้นจาก เป็นพื้นฐานเริ่มต้นของความรับผิดชอบนะคะ เริ่มต้นจากความรับผิดชอบของตนเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการดูแลคนรอบข้างนะคะ แล้วก็นำไปสู่สำนึกรับผิดชอบนะคะ ขอต่อสังคมที่กว้างขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากเด็กๆนะคะ ดูกิจกรรมที่คุณครูแนะนำปฏิบัติเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณ kru juy ดูด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ กิจกรรมว่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ากิจกรรมต่อไปมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
เมื่อตื่นเช้ามาเราก็ต้องแปรงฟัน แล้วก็ไปอาบน้ำ ใส่เสื้อผ้า แล้วก็สวมถุงเท้า เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปทานข้าว ดื่มนม แล้วเราก็ไปล้างจานล้างแก้วให้สะอาด กวาดบ้านถูบ้าน เก็บของเล่นที่เล่นเสร็จแล้ว สวมรองเท้าเมื่อออกไปข้างนอก แล้วก็รดน้ำต้นไม้ช่วยคุณพ่อคุณแม่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่คุณครูเอามาให้เด็กๆดูว่ากิจกรรมทำได้เนี่ยง่ายๆแบบนี้เด็กๆสามารถปฏิบัติได้หรือเปล่าใช่ไหมคะทีนี้คุณครูอยากจะขอดูนะคะ กิจกรรม เด็กๆของเด็กๆเองนะคะ กิจกรรมที่หนูทำได้ด้วยตัวของหนูเองนะคะ เด็กๆคนไหนทำแล้วฝึกฝนแล้วสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้ว ส่งคลิปหรือรูปภาพวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้คุณครูไปแล้วนะ บ๊ายบาย